มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง
ทำไปครับคุณยาย่าขอบคุณคุณนารีขายทุกอย่างถ้ามีโอกาสใช่ค่ะใช่คุณนารีคุณยาย่าเป็นนักขายอยู่แล้วครับขอบคุณค่ะคุณยาย่าไปสกล
เห็นยังค่ะเยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อ ลงชื่อไว้แล้วแต่ไม่ทราบว่าจะไปหรือไม่ไปเพราะว่าดูก่อนว่ามีรถไหมนะ
กลัวว่ามันไลฟ์ค่ะ อันนี้เด้อค่ะที่
สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะใช่ย่าใช่ค่ะตั้งแต่เช้าแล้วค่ะเพราะว่ามันครึ้มนะคะ มันไม่มีสัญญาณเนาะคุณวิ
ค่ะเด้อ FC ทั้งหลายก็มาเอาได้เลยเด้อค่ะเด้อ
คุณยุว ดีนะคะคุณยุวดีดูไม่ได้ ลายตาเหรอคะมันจะเป็นแบบลมพายุมาตอนนี้ค่ะพายุมาเลยค่ะมืดหมดเลยนะคะเห็นไหมคะอากาศเนี่ย อากาศมืดมากๆเลยค่ะ ตอนบ่ายๆก็จะไปค่ะจะไปอยู่ค่ะสกลนครนะคะ
กินขนมจีนด้วยกันนะคะ FC
โรงแรมโชคดีชอบเลยและสะดุดครับใช่คุณณพลนะคะ คุณฮิรันหมุนหมุนหมุนใช่ค่ะ ตอนนี้มันมีปัญหากับเนี่ยค่ะ
เส้นจะเอาเท่าไหร่ก็ได้
กินไม่ค่อยได้ไม่กินไม่ค่อยได้เหรอ
เอาหยิบมาตัวนี้ก็ได้ค่ะเส้นนะจ๊ะมาหยิบเลยค่ะ เอาขึ้นฝั่งนี้ก็ได้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ
มันอิ่มอ่ะ
มาพี่แบงค์
ตอนเช้าตอนแลงก็เห็นอยู่นำกันเนาะ
ฮะ
แซ่บเลยค่ะ
กินก็ลำบาก
ย่างมากกับใส่เนี่ยดึงกระดาษให้เนี่ยกระดาษเช็ดชูดึงให้เนี่ย
เอาเลยเดี๋ยวเอาทั้งกองเลยไป
อ่ะค่ะหยิบเลยจ้าหยิบเลยค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ได้ค่ะได้
อร่อยค่ะ
ขนมจีนขนมจีน
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องผู้ใหญ่นิ่มนะเด้อค่ะ
ไหนคู่เจ้าไปได้ล่ะ
กดให้แล้วนะคะกดให้แล้วนะคะ ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านกดตั้งแต่วันแรกนะคะ
ไปนั่งเปียกบอกนั่งพี่ไปนั่งเปียกไร นั่งอยู่บอก มาพี่มองนั่งหลายอยู่พี่ไปนั่ง
มาพี่เขามาแล้วมากิน
คุณแม่ไปตั้งคุณน่ะ
พี่มาพี่อ้อมมา
คุณมองนั่งคุณ
ทานด้วยกันนะคะมาทานด้วยกันนะคะ
แซ่บอีหลีเลย
ขอบคุณคุณอ้ำนะคุณออร่าขอบคุณคุณออร่ามากเลยค่ะ
ไปแล้วไปตกขี้ตมแล้วตรงนั้นน่ะ
กล้องเจ้าคือมั่วแท้
ส่งรูปหัวใจมาให้นะคะขอบคุณออร่านะคะ
ฮะกล้องเจ้าคือมั่วจังสิ
โอ้ยมันกินบ่กี่ต้มนะเจ้า
ฝนตก ฝนตกเลยมั่วไง
บ้านรั่วบอกบ้านรั่วกันบอกคะ
ฮะ
รั่ว บ่รั่วค่ะ
เพิ่นว่าบ้านมั่วบ้านเพิ่นมั่วอันกล้องเพิ่นมั่ว
บ้านรั่ว
กล้องมั่วเด้อค่ะกล้องมั่วอันนี้บ่มั่วเด้อถ่ายคลิปค่ะนี่ อันนี้บ่มั่วถ่ายคลิป
ขอบคุณหลายๆค่ะ
มาแต่ไสกันนี่
ค่ะ
โอ้มานำกันเบิดบ่นี่
นี่เฮ็ดขนมจีนมาสู่กิน
คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณ FC ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวพร ชาแนล
มาช่วยนะคะ
นะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะกินขนมก่อนนะคะ